กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาอัปเดตน้ำบริเวณสะพานข้ามลำน้ำเชิญ หรือสะพานเสรีราช บริเวณบ้านกง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นครับ มวลน้ำเหล่านี้ไหลมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์ที่อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ต่อจากนั้นก็ไหลมาที่จังหวัดขอนแก่น บริเวณอำเภอภูผาม่าน อำเภอชุมแพ อำเภอหนองเรือ ไปอำเภอภูเวียง อำเภอหนองนาคำ แล้วก็ไหลลงสู่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือต้นอ้อยน้ำท่วมสูงเลยครับ บริเวณนี้ก็คือนาข้าว น้ำท่วมได้รับความเสียหายจำนวนมากเลยครับ ส่วนปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้ 115% น้ำไหลเข้าที่ 40 ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายออกที่ 35 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ